สวนสัตว์จังหวัดอุบลราชธานีได้จัดกิจกรรมนอกห้องเรียนค่ะโดยให้นักเรียนจากโรงเรียนต่างๆในจังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดใกล้เคียงได้มาศึกษาเส้นทางธรรมชาติและเรียนรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์สัตว์ป่าและสิ่งแวดล้อม โดยโครงการนี้มีสวนสัตว์จากองค์กรสวนสัตว์ทั่วประเทศเข้าร่วมค่ะและได้รับงบประมาณสนับสนุนจากรัฐบาลในครั้งนี้มีเด็กๆจากโรงเรียนบ้านโนนแฝกและโรงเรียนบ้านหนองจิกจากอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 120 คนมีตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3-6 โดยพอน้องๆมาถึงค่ะจะต้องมีการจัดกลุ่มจากพี่ๆวิทยากรก่อนและมีการละลายพฤติกรรมกันเล็กน้อยค่ะเพื่อที่เด็กๆจะได้มีความกล้าที่จะร่วมในกิจกรรมอื่นๆต่อไปหลังจากนั้นทางสวนสัตว์ก็จะพานั่งรถชมสัตว์ต่างๆภายในสวนสัตว์เด็กๆก็จะได้ความรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์สัตว์ต่างๆเช่นกวางแบล็คบัคเสือโคร่งสิงโตขาวและสัตว์อีกหลากหลายค่ะพอถึงจุดสตาร์ทก็จะปล่อยเด็กๆแต่ละกลุ่มลงเพื่อให้เริ่มศึกษาเส้นทางเดินป่าอนุรักษ์ธรรมชาติตามฐานต่างๆระยะทางเดินเท้าก็จะประมาณ 1 กิโลเมตรค่ะและจะมีพี่ๆจากทางสวนสัตว์ยืนรอให้ความรู้เกี่ยวกับพันไม้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นต้นเถาวัลย์ต้นยางนาต้นงิ้วแล้วก็พันไม้อื่นๆโดยทางสวนสัตว์อุบลราชธานีได้ใช้พื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติดงฟ้าห่วนที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองมีเนื้อที่ 1,217 ไร่ทำเป็นแบบ jungle park หรือการนำสวนสัตว์มาผสมผสานกับผืนป่าโดยใช้การอนุรักษ์ไม่ให้มีการเปลี่ยนแปลงสภาพผืนป่าและให้อยู่ในสภาพเดิมมากที่สุดซึ่งทั้งหมดนี้เด็กๆก็จะได้ความรู้ในเรื่องของประโยชน์ของสัตว์ป่าป่าไม้ต้นไม้และก็จะช่วยการอนุรักษ์ทรัพยากรที่มีค่าเหล่านี้ไว้
สำหรับผลตอบรับเองนะครับได้รับมาทั้ง feedback จากทางโรงเรียนทางผู้ปกครองก็คือเมื่อเด็กๆกลับไปแล้วมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีอย่างเช่น ตื่นมาแล้วพับผ้าห่มที่นอนนะครับรู้จักทานอาหารให้หมด คือค่ายของเราจะเป็นค่ายที่อาหารเนี่ยทานยากมาก ก็คือกว่าจะทานเนี่ยต้องมีกรรมวิธีในการให้นั่งให้นั่งตัวตรงต้องเดินเป็นแถวต้องไม่คุยกันต้องมีการป้อนเพื่อนก่อนตัวเองถึงจะได้ทานทีหลัง แล้วก็กว่าจะได้ทานเนี่ยเด็กก็ต้องหิวมากๆเลยเพราะฉะนั้นเด็กๆจะทานข้าวไม่เหลือเลยแม้แต่เม็ดเดียว แล้วก็กว่าจะนอนเด็กๆก็ต้องผ่านวิธีการต่างๆ มากมาย ทั้งการทำกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆนะครับเพื่อให้เขาเห็นว่าทุกๆ อย่างเนี่ยมีคุณค่าเด็กๆมีวินัยมากขึ้นดูแลตัวเองมากขึ้น เมื่อก่อนเคยติดผู้ปกครองอยู่นี้ก็ เล่นโทรศัพท์น้อยลงนะครับอยู่กับเพื่อนมากขึ้น เล่นกีฬาสัมพันธ์กับเพื่อนมากขึ้น รู้จักการออกจากบ้านบ้างไม่อยู่แต่เฉพาะในห้องสี่เหลี่ยมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กที่เลี้ยงสัตว์มีสุนัขมีน้องหมาน้องแมวที่บ้านเนี่ยเมื่อก่อนไม่เคยดูแล แต่ว่ากลับไปเนี่ยเขาจะรักสัตว์เลี้ยงของเขามากขึ้นนั่นเองรวมไปถึงต้นไม้ที่เขาปลูกนะครับก็มีการรดน้ำพรวนดิน แล้วก็ มีการทำบันทึกอะไรต่างๆผู้ปกครองก็รู้สึกว่า พฤติกรรมของเด็กเปลี่ยนไปครับเกี่ยวกับการดูแลธรรมชาตินั่นเองครับ
ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับชนิดของสัตว์ต่างๆ เช่น เสือ เก้ง กวาง แล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของต้นไม้ค่ะ แล้วก็ได้มาเรียนรู้ในโลกภายนอก ก็ ความรู้ที่ได้ก็จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันก็คือจะไปอนุรักษ์ต้นไม้ ป่าไม้ เช่น การปลูกต้นไม้ การอนุรักษ์ป่าไม้ค่ะ แล้วก็สัตว์ป่าก็จะดูแลช่วยกันแบบ ไม่ให้มันสูญพันธุ์ค่ะ แล้วก็จะเอาความรู้ที่ได้ไปเผยแพร่กับน้องๆที่โรงเรียน แล้วก็คนในครอบครัวค่ะ
เด็กๆที่มาค่อนข้างจะให้ความสนใจและสนุกสนานไปกับการร่วมกิจกรรมกับทางสวนสัตว์เป็นอย่างดีค่ะสำหรับกิจกรรมนี้ก็จะมีแบบ2วัน1คืนกับแบบวันเดียว การที่ให้เด็กๆมาเรียนรู้ที่นี่ก็เป็นไปตามนโยบายของทางรัฐบาลที่วางไว้ค่ะ ว่าให้โรงเรียนลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ให้เด็กเรียนรู้จากภายนอกห้องมากขึ้น ซึ่งถ้าทางโรงเรียนใดที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลกันมาได้ที่ฝ่ายการศึกษาของสวนสัตว์อุบลราชธานีค่ะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0848319311 โดยที่นี่สามารถรองรับนักเรียนได้ถึง 5,000 คนต่อปี การใช้สวนสัตว์เป็นสถานที่สอนเด็กนักเรียน เพราะได้ใช้สื่อการเรียนการสอนที่เป็นสิ่งมีชีวิต นอกจากจะเป็นที่ชื่นชอบของเด็กนักเรียนแล้ว ยังได้ปลูกจิตสำนึกที่ดีให้เด็กๆกลับไปใช้ในครอบครัวและสังคมต่อไปด้วยค่ะ วิเลศภูมิผักแว่นถ่ายภาพ กรวิยาโลหิตหาน NBT อุบลราชธานี รายงาน